ครับอาการเจ็บป่วยของผมก็ทางแพทย์หมอเรียกว่า เป็นอัมพฤกษ์ครับ คือเส้นสมองตีบนะฮะคือเป็นลักษณะของอัมพฤกษ์ คือการเคลื่อนไหวซีกขวาของผมเนี่ยเคลื่อนไหวไม่ได้เลยนะครับ ก็ เป็นเวลานานนะครับ ก็ยังเคลื่อนไหวไม่ดีนะครับ พอมาเจอคุณ Ladawan วงศรีวงศ์นะครับผมก็ได้รับอนุเคราะห์เอายาให้ให้รับประทานลองดูนะครับก็มาให้หนึ่งหนึ่งกระป๋องนะครับ ผมก็รับประทานไปเรื่อยๆนะครับรู้สึกว่าช่วงสัปดาห์หนึ่ง แขนผมก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับแขนขาดีขึ้น สมองก็สดใสขึ้นแล้วก็มาจากรายการ ก็หมดไปแล้วกระปุกหนึ่งตอนนี้รู้สึกว่าใกล้จะหายแล้วครับ ก็รู้สึกว่าดีครับก็เป็นเป็นถือว่าทำให้ผม มี ความสุขมากนะครับเส้นแขนขาเนี่ยผมเคลื่อนไหวได้หมดนะครับก่อนเขียนหนังสือไม่ได้นะครับ จะพูดอะไรก็ยกไม่ได้ตอนนี้ก็ปกตินะครับถือว่า เป็นบุญคุณของยาที่ที่ที่ช่วยนะครับ ก็อยากจะให้ท่านที่เป็นอัมพฤกษ์หรือเป็นโรคเบาหวาน โรคความดันนะครับพวกไขมันในเส้นเลือดนะครับพวกนี้ลองลองรับประทานดูเชื่อว่า จะหายแน่นอนนะครับก็ถือว่า เป็นส่วนหนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำ ให้ท่านที่เป็นโรคต่างๆทุกโรคครับครับว่าการที่เป็นโรคเนี่ยมันทรมานมากนะครับ ร่างกายก็อ่อนเพลียเคลื่อนไหวไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ จากคนเคยเล่นกีฬาตีกอล์ฟได้เล่นที่นิดได้ตอนตอนนี้เริ่มเริ่มจะเล่นได้แล้ว ก็รู้สึกว่าโอ้มีความสุขมากครับ ครับก็การรับประทานนี้ครับก็ผมทานสี่เวลานะครับ ก็บางทีก็ทานกับโอวัลตินบ้างอะไรบ้างนะครับบางทีสี่เวลาก็ ตอนเช้าก็สองช้อนนะครับ แล้วก็มีเช้ากลางวัน เย็นแล้วก็ก่อนนอนนะครับ ก็ทานทานไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะรู้สึกว่า ไม่ยากครับที่ผสมน้ำแล้วก็คน นะครับง่ายๆนะครับเป็นเป็นสิ่งที่แล้วก็รับประทานง่ายไม่มี ไม่มีผลอะไรครับอร่อยครับอร่อยมากนะครับผมจะทานให้ดูครับ มันเป็นยาที่มีประโยชน์นะครับ อร่อยครับกินแล้วดีมากครับสุดยอด ครับก็จะทำให้ หายได้นะครับรับรับประกันว่าอร่อยแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากในการรับประทานเด็กๆหรือผู้ใหญ่ที่ทานยายากนะครับก็รับประทานได้ ครับรับรองหายแน่นอนครับนะครับสวัสดีครับ